ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อเกี่ยวข้าวของนาปู่คำเฝือหลังจากที่เฮ็ดมาได้ผลผลิตมาจนกระทั่งถึงฮอดมื้อเกี่ยวครับ ก็คลองใส้ไก่ ในส่วนนี้ก็คือเฮ็ดรอบๆนาก็ถือโอกาสเดี๋ยวพาย่างเบิ่งคลองใส้ไก่กับเบิ่งข้าวที่ได้ผลผลิตในปีนี้ครับปี 2564 ครับ ก็มีโครงการขุดคลองใส้ไก่ของเราก็ได้รับอนุเคราะห์จากทางส่วนราชการนะครับ เงินเจ้าของนำแหน่ ได้งบมาจากทางราชการมาส่วนหนึ่งแล้วก็เงินเจ้าของนำแหน่ เป็นคลองตอนนี้มันก็สิหน้ากว้างอยู่ประมาณ2เมตรล่ะแต่ว่าความเลิกมันสิเหลืออยู่ส่ำเก่าบ่ก็บ่รู้อยู่คือกัน รอบไร่นาสิปลูกต้นกล้วยไว้ ต้นกล้วยก็เว้าถึงว่าก็บ่ได้สูง อาจสิเนื่องจากว่ามันตากแดดอยู่ มันก็เลยบ่ค่อยสูง นาข้างๆนาป้าแฮก็โอเคปีนี้ผลผลิตดีเป็นอย่างสูง ผลผลิตค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจสำหรับปีนี้ครับปีที่น้ำบ่ท่วมครับก็โดยสภาพแล้วหลังจากที่ขุดมานะครับแล้วก็ฮอดเวลาตัวนี้ก็เดือนพฤศจิกาสภาพคลองก็โอเคอยู่ยังบ่มีการพังทลายของดินไปหลายครับเนื่องจากว่านาพื้นนี้เป็นดินเหนียว <coughs> มันก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์อยู่สำหรับคลองใส้ไก่มีปลาเล็กกับปลาน้อยบ่อนเป็นระยะระยะครับก็คิดว่าถ้าหลังจากที่เกี่ยวข้าวออกแล้วนี่นะแล้วก็น้ำบกลงไปนี่ปลาน่าสิลงมาคลองใส้ไก่ถ้าเป็นปลาข่อเป็นปลาธรรมชาติเป็นปลาที่มีในนาตามฤดูกาลนั่นล่ะส่วนหนึ่งก็ได้ปล่อยพันธุ์ปลาไว้นำ <coughs> ผักบุ้งก็บ่ค่อยงามปานใดอันนี้เหอะเหอะเหอะถ้าเหอะสิมีปลาสดครับถือว่าเป็นความสำเร็จในการดำไร่ดำนาอยู่ปีนี้มันก็เสียดายตรงที่ว่าราคาข้าวบ่ค่อยดีปานใดแต่จั่งใดก็แล้วแต่ครับคนเคยเฮ็ดนาก็จำเป็นต้องเฮ็ดหลังจากที่เคยเฮ็ดนาอยู่เบิดซุอย่างก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นหาแหล่งน้ำไว้นำแหน่ มีคลองใส้ไก่นำแหน่มีสาหน่วยซีใหญ่ไว้นำแหน่เพื่อว่าสิได้ใช้น้ำในยามแล้ง หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวออกไปนี่ก็ในอนาคตก็สิปลูก พืชผักอิหยังก็ช่างที่มันเป็นผักเศรษฐกิจเป็นผักที่ พากันกินได้ กำลังทยอยปลูกลูกหลานทยอย ปลูกลงไป ออนซอนแต่ต้นข้าว เป็นสมัยแต่ก่อนนี่บ่มีรถเกี่ยวนี่ก็โอ๊ยเรียบร้อย โอ๊ยบ่มีอิหยังอะ บ่มีรถในการขนข้าวขนน้ำ ก็สิเมื่อยพอสมควรหาบข้าวตั้งแต่ นาไร่ใหญ่ขึ้นไปหม้องเถียงลานเก็บ ก็อยู่ประมาณในราวเกือบๆครึ่งกิโลเมตร ใช้ไม้คันหลาว ใช้ไม้คันหลาวในการหาบขนย้าย แต่ว่าในยุคคุมื้อนี้มันมีเครื่องทุ่นแรงมีรถมีลา ก็ สิบ่ค่อยหนักหนาสาหัสคือเก่าครับ สาตรงที่อยู่ทางหน้ากล้องที่แนมเห็นอยู่ครับเป็น ผมขุดสาใช้งบประมาณของเจ้าของโดยที่ เจาะสะดือลงไปเฮ็ดให้เป็นธนาคารน้ำใต้ดินระบบเปิด เพื่อว่าที่ชาร์จน้ำลงไปในใต้ดินนำ แล้วก็ คิดว่ามันสิได้ผลปานใดก็จั่งค่อยๆเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง ครับสำหรับการชาร์จน้ำลง ก็สิสังเกตเบิ่งน้ำพื้นในพื้นที่ ว่า มันสิมีน้ำในใต้ดินให้เราใช้ในการเพาะปลูกตลอดปีหรือบ่นั่นนะ ปริมาณน้ำประมาณ 20,000 คิวสำหรับนาปู่คำเฝือ ที่ มีอยู่ในตอนนี้ครับ เป็นคลองใส้ไก่ที่ค่อนข้างยาวพอสมควร งบของหลวงเพิ่นก็จัดสรรมาให้ครับในส่วนหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้อง เอางบประมาณของเจ้าของ ลงเฮ็ดไปนำเนื่องจากว่า มีการวางแผน เพื่อที่สิปรับปรุงพื้นนาโดย นายช่างนิทัศน์รัตนกุลครับลูกชายปู่คำเฝือครับเป็นผู้เขียนแบบเขียนแปลนไว้ แล้วก็วางโครงการไว้ เฮ็ดเศรษฐกิจผสมผสาน ปลูกผักนำแหน่ปลูกแนวอื่นนำแหน่ครับ ปลูกข้าวนำ ปีนี้ก็ ถือว่าลดปริมาณการปลูกข้าวลงสมัยแต่ก่อน ซุมที่เป็นสา ยังบ่ทันเป็นสาเป็นนาก็ ปลูกข้าวคือกัน แต่ว่าความข้าวงามความได้ผล หลังจากที่ลดปริมาณการปลูกลงมาแล้วนี่ผมคิดว่าปริมาณที่ ผลผลิตที่ได้รับนี่ คิดว่าสิพอๆกันนั่นล่ะกับ ปลูกกับไอ้ส่วนพื้นดินที่เสียไป ได้เฮ็ดนาน้อยลง แต่ว่าผลผลิตก็ยังได้อยู่คือเก่า เผลอๆ ได้หลายส่ำเก่า หรือว่าหลายกว่าเก่าอีกบ่จักครับ พื้นที่คลองใส้ไก่ ก็เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่ง ก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับ แถวๆ นี้ก็มีผักบุ้ง กำลังเป็นดอกงามๆ มีหลายซะแท้ก็บ่ค่อยเก็บกินดอก ตัวนี้ก็เป็นคลองใส้ไก่อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งมันสิวนต่อกัน ต่อกันจนมาฮอดตรงนี้เป็นต้นตรงปลายมันครับ พื้นที่ในคลองใส้ไก่นี่ก็สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้หลายเติบอยู่คือกันครับ เอ้า เบิ่งคลองใส้ไก่ เบิ่งสระแล้วก็ เดี๋ยวจั่งสิพาไปเบิ่งแนวอื่นอีกครับ นาปู่คำเฝือ บ้านโอด ตำบลท่าเมือง อำเภอดอนมดแดง จังหวัดอุบลราชธานีครับ